แล้วอันนี้แล้ววิธีการคัดตัวข
เนี่ย เรา
องลุงวันนี้ลุง
เราจะใช้มือจับอย่างเดียวคือจะคัดตัววิธีการคัดนะ
ค่ะ
เนี่ย ตอนเนี้ยเขาที่เขาสั่งมาเนี่ยจะมีอยู่3กิโลเจ้าหนึ่งและ1กิโลเจ้าหนึ่ง เนี่ยเราจะจับแบบนี้
ค่ะเรามาดูวิธีการคัดของลุงเลยเนาะ
เราจะค่อยๆคัดไปเรื่อยๆ เขาเห็นตัวเราก็จะจับเราจะลูบลงมาเรื่อยๆลูบตัวปุ๋ยเนี่ยลงมาเรื่อยแล้วลูบแล้วใส่กระบังไว้ข้างล่าง เห็นตัวเราถึงจับ
วันนี้ลุงมีออเดอร์3 กิโล
มีทุกวันนะ
มีทุกวันไหม
มีทุกวันมีทุกวันค่ะ
วันเนาะ
มีทุกวัน
ชิงช้าสวรรค์ก็ยังเวียนหัวนี่อย่างไส้เดือนเนี่ยพอเทใส่ปั๊บเนี่ยแรงเบี่ยงเวลาเขาหมุนจะใช้มือหมุนหรือใช้เครื่องก็แล้วแต่ แรงเบี่ยงปั๊บมันก็จะ มีส่วนช้ำอ่ะ
ใช่ค่ะตอนถึงว่าบอกว่ามันจะ ช้ำแล้วก็ บางตัวก็
ตายง่าย
ครับ
ตัว
จะ
นั่นแหละเพราะฉะนั้น
น็อก แห้ง
อืม
ผมจะ
ตายไปเลยเหมือนไม่มีแรง
จับแบบนี้เป็นส่วนใหญ่จะไม่เคยทำแบบนั้นนอกจากว่าตัวเล็กที่ว่าเราจับไม่ได้เราจะเปลี่ยนอาหารเขาเราจะมาค่อยๆร่อน
อืม
ใช้ตะแกรงร่อนเนี่ยร่อนเอา เปิดให้ดู มันตัวก็ยังไม่ค่อยช้ำไงเวลาเราจับอย่างนี้ อยู่ได้นานเพราะเวลาเราส่งไปทางไกลเนี่ยต่างจังหวัดเนี่ย มันก็จะอยู่ได้นาน
อย่างเงี้ยแปลงหนึ่งก็ใส่5-6 โลอะค่ะต่อแปลงก็ค่อนข้าง
แต่ละแปลงเนี่ยแปลงละไม่ต่ำกว่า6กิโลเนี่ยอยู่ในแปลงตัวเนี้ยอย่างเงี้ยแปลงอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทุกแปลงไม่ต่ำกว่า6กิโล
โอ้ แล้วมีหลายแปลงเลยนะ
แล้วใช้เวลานานไหมครับแปลงหนึ่ง
ของแปลงนึงมันก็ประมาณ20 วันนะกินหมดแต่นั้นน่ะ
20 วันก็ได้
ใช่ค่ะ20 วันก็จะได้ปุ๋ย
ขนาด
ได้ปุ๋ยแล้วก็ได้ตัว
ประโยชน์ของปุ๋ยก็ <coughs> คือในตัวไส้เดือนเนี่ยเขาจะมีจุลินทรีย์เป็นร้อยๆชนิด นี้เวลาเขากินอาหารเขากินขี้วัวเนี่ยครับ จุลินทรีย์ในตัวเขาก็จะผสมออกมาพร้อม จะทำให้ปุ๋ยเนี่ยเป็นปุ๋ยเย็นโดยธรรมชาติ ประโยชน์ก็คือเวลาเราไปใส่ต้นไม้เนี่ยหนึ่งอย่างน้อยก็เพิ่มจำนวนดินสอง เป็นธาตุอาหาร จะทำให้เวลาเราใส่เยอะเนี่ยจะทำให้รากแข็งแรงต้นแข็งแรงใบแข็งแรง เร่งดอกไปในตัว ใส่มากเท่าไหร่ก็ไม่มีผล ไม่มีอันตรายต่อต้นไม้ จะทำให้ต้นไม้เนี่ยได้กินไปนานๆปั๊บเนี่ยเขาจะมี ภูมิต้านทานโรคไปในตัว เพราะฉะนั้น ลักษณะคือการใส่ที่เนี่ยจะเห็นเลยว่าต้นไม้มันจะเขียวตลอดเวลา ดอกจะออกอยู่ตลอดทั้งปี แล้วก็ผล จะดกมาก คือ ไปดูได้เลยถ่ายได้เลยเนี่ยต้นที่ว่าผมทำไว้ คือทุกอย่างที่ผมจะใช้เนี่ยใช้ปุ๋ยตัวนี้ทั้งหมด เพราะฉะนั้น ธาตุอาหารเขาจะ คือเขาวิจัยมาแล้วว่าปุ๋ยอินทรีย์ที่ดีที่สุดในโลกคือปุ๋ยมูลไส้เดือน อย่างเงี้ย จะปรับสภาพหน้าดินจากที่เคยเสียเคยแล้วใช้ไอ้ปุ๋ยเคมีนานๆเนี่ย มันก็จะปรับสภาพคืน ทำให้ดินร่วนซุยลักษณะนี้
อ๋อเดี๋ยวฝนจะไป
ดินโป่งร่วนซุยอย่างเงี้ยมัน สามารถที่ว่าทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตเร็วกว่าปกติ